ไปนิดนึงเหม็นไปนิดนึงก็ถ้าใครมีกระโถนข้างๆก็ตักเสลดได้ถุยน้ำลายได้ ครับผมขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้แอมก็จะดื่ม ครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมเก็บภาพด้วยนะครับเวลาดื่มน้ำหล่อเวอร์ ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะดูดีได้ มันมันตลกตลกตัวเองเหมือนกันนะครับว่าตัวเองอ่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะดูดีหรือว่าจะหล่อแต่ว่าพอได้เจอทุกคนก็ ก็เริ่มจะนึกนึกว่าเออหน้าตาเราก็โอเคนิดนึงมั้งอะไรอย่างนี้ <laughs> ฮะ โอเคมาก หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นต่อไปในอนาคต ตอนนี้ขอแค่นี้ก่อน ครับเพลงต่อไปนะครับ ก็เป็นหนึ่งเพลงที่ที่หลายๆคนอยากจะให้แอมได้ร้องให้ฟัง คือแอมก็ฝึกมานานมากประมาณสามเดือนได้หลังตอนที่อยู่ในบ้านเลย เวอร์ไป <laughs> สามสามเดือนยังไม่รู้จักเพลงนี้เลยรู้จักตอนที่ออกมาจากบ้านแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าอยากฟังอยากฟัง ก็แอมก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนที่เป็นคนพิเศษนะครับเพราะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าไม่ธรรมดาครับ โยกได้นะครับ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แต่คนคนหนึ่งที่ไม่พ้นทั้งใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเจอ แต่คือคนเดียวที่ไม่ต้องละเมอ ได้อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงของเธอ ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีจะมีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าเธอไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคน เดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน โอ้โห แต่อยากใช้กับเธอ มันช่างคุ้ม กับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยแต่เธอตั้งนาน แต่ในนาทีแรกที่ได้พบหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สอบหา ได้มาพบตัวจริงสักที จบชีวิตต่อจากนี้ ก็คงจะดีจะมีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน โอ้โห แต่อยากใช้กับเธอ อยากจะใช้กับเธอ ขอบคุณครับ